ผักบุ้งไฟแดง
ทางนี้กล้องฮะ ต้องสั่งทางนู้นฮะ
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดง
รอแป๊บ นี่มันไม่ใช่ฤดูผักบุ้งนี่ กินแล้วเสี่ยงเจอสารเคมี ขอเปลี่ยนเป็นผักตามฤดูกาลครับ
ได้เลย ปิ้ง กินผักตามฤดูกาลลดเสี่ยงสารเคมี ผลักดันให้ผักนำ